สวัสดีครับ วันนี้นะครับผม ผมจะมาสอนเปลี่ยนตัว power supply หรือตัวจ่ายไฟของเครื่อง Canon G สองพัน G สองศูนย์หนึ่งศูนย์ G สามพัน G สามศูนย์หนึ่งศูนย์ นะครับ มีเพื่อนสมาชิกนะครับ ขอเข้ามาบอกว่าสอนเปลี่ยนหน่อยนะครับผมเดี๋ยวผมจะสอนวิธีเปลี่ยนนะครับผมก่อนอื่นนะครับ ก่อนรับชมคลิป ผมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วกันนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ เพราะว่าถ้าคลิปมีคนดูแสดงว่ามีคนสนใจที่จะแก้ไขปัญหาเครื่องปริ้นเองได้ หรือที่จะซ่อมเครื่องปริ้นเองได้นะครับ เพราะว่าถ้าทำลงไปเนี่ยไม่มีใครกดไลค์กดแชร์แสดงว่าการทำคลิปเนี่ย มันไม่ค่อยมีใครสนใจ ผมอาจจะหยุดทำนะครับ เพราะว่าตรงนี้ผมอยากให้การทำคลิปของผมเนี่ย นะครับ ให้สำหรับคนที่อยากจะแก้ไขปัญหาเบื้องต้นเองได้ จะได้ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย แต่ถ้าทำลงไปแล้วมันไม่มีใครดูแสดงว่า เพื่อนสมาชิกหรือ user ทั่วไปอาจจะทำเป็นหรืออาจจะ ไม่อยากจะทำเองนะครับผมก็เลยผมก็เลยคิดว่าถ้า ทำลงไปแล้วมันไม่มีใครดูหรือมันไม่มีใครกดไลค์กดแชร์ ผมก็คิดว่าน่าจะ น่าจะเลิกทำนะครับผม แต่ถ้ามีคนดูมีคนสนใจหรือมีใคร request ขึ้นมาว่าอขอทำตรงนี้ให้ดูหน่อยได้ไหมตรงนี้ให้ดูหน่อยได้ไหมอ่ะผมจะได้มีกำลังใจทำลงให้ดูนะครับผมถ้ามีประโยชน์ยังไงก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วกันนะครับ มาดูกันเลยนะครับผมวิธีแกะเครื่องตัว Canon นะครับ G พวก สองพัน สองพันสิบ ผมมีในคลิปเก่าๆแล้วนะครับผมสามารถเข้าไปดูได้นะครับ แกะเปลี่ยนบงเปลี่ยนบอร์ดนะครับผมแต่ตรงนี้ผมจะมาสอนนะครับ เปลี่ยนตัว power supply หรือตัวจ่ายไฟนะครับผม เนี่ยก่อนอื่นก็หันหลังเครื่องมานะครับผม นี่นะครับพลิกเครื่องขึ้นมานะครับผม พลิกเครื่องขึ้นมามันจะมีตัวจ่ายไฟเห็นไหมครับผม นี่นะครับคือตัว power นะครับ ตัวจ่ายไฟนะครับผม เดี๋ยวผมจะแกะตรงฝาหลังให้ดูนะครับ ผมจะได้เห็นชัดๆนะครับเดี๋ยวผมจะแกะน็อตสองตัวนี้ออกนะครับผม ตรงนี้ก็จะถอดออกได้นะครับผม อันนี้คือตัวหมึกทิ้งนะครับผมถ้าใครจะต่อหมึกทิ้งก็อันนี้สายหมึกนะครับผมสายหมึกทิ้งนะฮะแล้วก็ต่อมาทิ้งข้างนอกได้นะครับ ตัวนี้นะ นะฮะ อันนี้คือตัว power คือตัวจ่ายไฟนะครับผม นี่ นี่นะครับผมคือตัวจ่ายไฟนะครับผม ถ้าเพื่อสมาชิกจะเปลี่ยนนะครับผม ก็ง่ายๆนะครับผม นะฮะ มันจะมีตัว เดี๋ยวเปิดแฟลชกัน มันจะมีตัวล็อกตรงนี้เห็นไหมครับเนี่ยอันนี้จะเป็นตัวล็อกตัวเดือยของตัว ตลับนะครับนะครับ เห็นไหมครับ ดันมันออกมานะครับมันจะ ปลดล็อกตัวนี้ออกมาได้เห็นไหมฮะ ค่อยๆทำนะครับ เห็นไหมมันจะมีล็อกตัวนี้ครับคือตรงนี้มันจะมาเกี่ยว ในรูเห็นไหมครับเนี่ย ในรูเนี่ยมันจะมาเกี่ยวเราดันมาอย่างเงี้ยครับ เราดันมาอย่างเงี้ยพอมันหลุดล็อกมันก็จะถอดออกมาได้ใช่ไหมเวลาเปลี่ยนแล้วก็ ถอดแค่ตัวนี้ก็ได้ครับเห็นไหมฮะแล้วมันก็จะถอดสายออกมาได้นี่ครับ มันจะเป็นแบบนี้ครับเวลาใส่เข้าไปก็ง่ายๆนะครับใส่เข้าไปก็เสียบมันจะเป็นล็อกของมันอยู่แล้วนะครับ ก็เสียบนะฮะแล้วก็ ใส่แล้วก็กดลงไปนะครับให้มันลงล็อกของมันเห็นไหมครับ ปกติเวลาถอดก็เหมือนเดิมง่ายๆครับดันก่อนนะครับมันถอดออกง่ายๆนะฮะ พอดันมันหลุดล็อกมันก็จะถอดออกได้เลยเห็นไหมครับผม เนี่ยนะฮะ เวลาใส่ก็ เนี่ยง่ายๆนะครับผม เวลาใส่ก็ดัน ใส่ดันฝั่งนี้เข้าไปก่อนนะครับแล้วก็ดัน นะครับผมดันให้มันลงล็อกนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับการเปลี่ยน power supply ของรุ่น Canon ที่เป็นซีรีส์ G นะครับผมก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วกันนะครับก็จะประมาณนี้นะครับเป็นคลิปง่ายๆนะครับผมสำหรับเพื่อนสมาชิกที่จะเปลี่ยนตัวจ่ายไฟเองนะครับผมขอบคุณมากสำหรับการรับชมนะครับสวัสดีครับ